ไม่เอานะบิลลี่ ลองคิดใหม่อีกทีสิ ไม่ล่ะแซม เควินทำให้ฉันเดือดร้อนที่โรงเรียนในวันนี้ เขาจะต้องชดใช้อย่างสาสมใจเลยทีเดียว บิลลี่ แต่นายเอาหมากฝรั่งไปติดหัวเขานะ อะไร แค่หมากฝรั่งอ่ะ ฉันอยากมีวางไว้ที่ไหนสักที่ก็ได้อ่ะ เพียงแค่นายจะช่วยฉันปาไข่ใส่บ้านเขาได้หรือเปล่า แค่ปาไข่นะบิลลี่ โอเค ฉันจะช่วยนายก็แล้วกัน ได้ แต่นายห้ามทำอย่างอื่นนอกจากปาไข่เด็ดขาด โอเค งั้นนายก็เริ่มปาไข่ได้แล้ว อย่ามัวแต่พูดมาก เอาล่ะก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับบักเจิดเสียงหรือว่าบิลลี่นะครับ โอ้โห วันนี้ภารกิจปาไข่ใส่บ้านคนอื่น โดยที่ไม่รู้ไว้ไปเครียดแค้นจากไหนมานะ แล้วก็ปาไปเรื่อยๆ แล้วก็ เฮ้ย สวยแล้วบิลลี่ สวยแล้ว นี่นายทำอะไรลงไปเนี่ย เออเอยเอ้ย วิ่งเลยเพื่อน วิ่ง เอ้า วิ่งจะบ้าเหรอ เราต้องวิ่งเข้าไปข้างในบ้านดิ เออไม่รู้ว่าใครอยู่ข้างในบ้านด้วยโอ้น่าจะเป็นเสียงคุณผู้หญิง โอ้ผู้หญิงครับ เดี๋ยวผมช่วยผมช่วย โอ้โห ได้โปรด ช่วยฉันด้วยค่ะ ฉันสะดุดฝุ่นล้ม โอ้ ได้เลยครับ เดี๋ยวผมไปช่วยคุณเองนะ โอ้ โอ้ โอเคครับ คุณทำใจดีๆไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะช่วยคุณเอง ไป ไป K G โอ้โห มีมินิเกมแบบสับขาหลอก สับขาหลอกจริงๆ ไปครับ เออ คุณต้องทำใจดีๆด้วยนะครับ โอ้โห บ้านคุณหมื่นมากฮะ ลื่น โอเค ไป F โอ้โห F รัวๆ G โอเค Q X นะ แล้วก็ F นะ แล้วก็ Q ไปอีกนิดเดียวครับ อีกนิดเดียวคุณผู้หญิง ทำใจดีๆไว้นะครับ คุณจะรอดแล้วนะครับผม โอ้โห ฉิวเฉียดเลยฮะ ขอบคุณนะคะที่ช่วยชีวิตฉัน ถ้าไม่ได้คุณนี่คือแย่เลย โอ้โห เจ๊ผมอยากให้เจ๊มาดูคลิปนี้มากเลยนะ ข่าวด่วนครับ ข่าวด่วน เราได้รับรายงานจากหมู่บ้านเล็กๆ แถวนี้ในบ็อกซ์วิลได้เกิดเพลิงลุกไหม้ขึ้นโดยไม่ทราบสาเหตุ ผู้ต้องสงสัยถูกนำกลับมายังสถานที่เกิดเหตุแห่งนี้หลังที่ถูกสอบสวนไปในไม่ช้า โชคดีที่ไม่มีใครเสียชีวิต แต่อย่างไรก็ตามเจ้าของบ้านถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลหลังจากนั้น คาดว่าเธอได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยถึงปานกลาง แต่อย่างไรก็ตาม คาดว่าเธอจะฟื้นตัวเร็วๆนี้ ก่อนที่เธอจะถูกพาตัวไปโรงพยาบาลนั้น ผมได้มีโอกาสคุยกับเธอสักเล็กน้อย เธอบอกว่าไม่ใช่เพราะความกล้าหาญของแซมที่นี่ เธออาจจะซีมองเท่งไปคุยกับพระเจ้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต้องขอบคุณสำหรับความกล้าหาญของแซม เขาได้รับเหรียญเกียรติยศของเขาเอาละแซมมีอะไรที่นายอยากบอกกับผู้ชมหรือเปล่า โอ้โห ถ้าถามผมนะครับ ที่ผมเข้าไปอยู่ตรงนั้นคือ ไอ้บิลลี่ฮะ มัน มันโยนไข่ใส่ครับ บิลลี่มันวิ่งหนีไปเลยครับ คุณตำรวจต้องช่วยติดตามมานะครับ ผมจำได้ครับ บักเจิดเสี่ยงนะครับ เอาล่ะเราต้องขอขอบคุณความกล้าหาญของแซมและหวังว่าคุณตำรวจจะสามารถลงโทษผู้ที่กระทำความผิดได้โดยที่จับบักเจิดเสี่ยงมาลงโทษ และอย่าให้เป็นเยี่ยงอย่างต่อไป ขอบคุณในการรับชมในวันนี้ โอ้ และบิลลี่ก็ถูกตำรวจจับหลังจากนั้นนี่ไงก็แม่ของเควินก็รอดชีวิต แล้วก็เราก็กล้าหาญอย่างเช่นเคยนะโอ้โห นี่แหละนี่แหละนี่แหละแล้วเราไปลองเล่นอีกครั้งหนึ่งดีว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ช่วยใครเลยอ่ะแบบว่าไม่ช่วยใครเลยมันจะเป็นยังไงนะทุกคนนะ เอาละฉันจะไม่ช่วยเลยฉันจะไม่ช่วยเลยฉันไม่มีทางที่จะช่วยนายโอเคไหมแล้วนายก็ต้องพึ่งตัวเองด้วยนะบิลลี่ อ่าแล้วทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าครั้งนี้อ่ะถ้าเกิดว่าเราไม่ช่วยทั้งบิลลี่แล้วก็คุณนายมาร์กาเร็ตนะ เรื่องราวมันจะบานปลายขนาดไหนป้าป้าว่าน่าจะบันเทิงกันเลยทีเดียวนะ เออ อ้า ช่วยฉันด้วยค่ะ ไปเราตามบิลลี่ไปดีกว่า เดี๋ยวก่อนบิลลี่นายต้องกลับมารับผิดชอบถ้าเราเอาโอ้โหแย่ละมันต้องเป็นเรื่องที่ไม่ดีโอ้โหเควิน เควินกลับมา โอ้ไม่นะ ไม่นะ ข่าวด่วนครับข่าวด่วนด่วนกว่าข่าวเมื่อกี้ตอนนี้ผมได้อยู่ที่จุดเกิดเหตุในหมู่บ้านเล็กๆแถวเมืองบ็อกซ์วิลได้เกิดเพลิงลุกไหม้อย่างรุนแรงตอนนี้ผมได้รับรายงานว่ามีผู้เสียชีวิตหนึ่งคนเป็นผู้หญิงที่ถูกไฟไหม้เกรียมตอนนี้เรายังไม่ทราบว่าเธอเป็นใครแล้วเหตุที่ทำให้เกิดเพลิงไหม้ในครั้งนี้เกิดจากอะไรแต่หลังจากนี้คุณตำรวจจะทำการสืบสวนอย่างแท้จริงเป็นเหตุการณ์ที่น่าเศร้ามากๆเลย อึบอับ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 โอ้โหเสียงเดินเลยเนี่ย เอ้ยนายนายจำบ้านหลังนี้ได้ไหม บ้านหลังนี้มันเพลิงลุกไหม้ เยอะมากเลยใช่เสียดายนะที่เขาไม่เคยค้นพบสาเหตุที่แท้จริงเลยใช่ฉันก็ว่างั้นแหละ แต่ยังไงก็ตาม เราลองเข้าไปสำรวจบ้านหลังนี้กันดีกว่าไหม ฉันอาจจะ ทำเรื่องที่ อะไรที่ตื่นเต้นได้นะอะไร นายไม่อยาก ไปล่าท้าผีเหรอนายไม่อยากคุยกับพี่แจ็คเดอะโกสเรื่องไง นี่มันคือโอกาสของเรานะเพื่อน แล้วก็แค่ถ่ายคลิปแล้วก็ส่งให้เดอะโกสดูแล้วก็บอกว่าพี่แจ็คครับผมได้มาที่บ้านร้างเหมือนที่นายเคยเล่าไปทุกๆวันนะนะ โอเคแต่มันก็ไม่ถูกต้องนะแต่ว่าไหนๆก็มาแล้วก็โอ้โอเคช่วงนี้ฉันหิวแสงอยู่ด้วยทำคลิปไม่ค่อยมีคนดูโอเคฉันจะร่วมมือกับนาย ฉันจะอยู่ห่างๆอย่างห่วงแล้วกัน ไม่ว่าจะทำอะไรก็ช่างมันเถอะเราเข้ามาที่บ้านหลังนี้กันเถอะ เข้ามาแล้ว ว้าวโอ้มันตื่นเต้นขนาดนั้นเลยบิลลี่ดูที่แห่งนี้สิ โอ้โห นี่มันเป็นสถานที่ที่ perfect สำหรับ The Ghost เลยนะเนี่ย มันน่ากลัวสยองขวัญแล้วก็ตาย่านด้วย ฉันไม่รู้หรอกว่าพวกนายคิดยังไง แต่ว่าฉันอยากดูรอบๆ เพื่อตัดสินใจในการถ่ายคลิปมันอะ ถ้าไม่ว่าอะไรเราสำรวจกันก่อนได้ไหม ก่อนที่จะออกไปข้างนอกอะ เฮ้ย มันเอาจริงว่ะ เอาจริงว่ะ เอาจริงว่ะ เรื่องเดือดร้อนมาถึงเราแล้วทุกคน เอาแล้วทุกคนเรามาสำรวจบ้านหลังแรก ไม่ใช่บ้านหลังแรกหลังเดียวแต่เรามาสำรวจห้องที่หนึ่งกันก่อนไม่มีอะไร โอ้โห ดูสภาพนี้ดิมีเอเลี่ยน โอ้โห น่าจะถูกทิ้งร้างไว้นานแล้วนะเนี่ย แล้วก็ห้องนี้มีอะไรหรือเปล่า เฮ้ย ห้องนี้ก็ไม่มีอะไรแฮะ แล้วเพื่อนเราหายไปไหนหมด อย่าบอกว่าเข้าไปในห้องนี้นะ เฮ้ย นี่มันห้องอะไรเนี่ย ทำไมมันมาอยู่ตรงนี้ ทันใดนั้นเองคุณก็รู้สึกไม่สบายมาก จึงอยากออกจากบ้านหลังนี้ได้เลย โอเค <laughs> อยู่ดีๆก็ไม่สบายซะงั้น แล้วนายคิดว่ายังไงสำหรับที่นี่อย่างนั้นเหรอ เอ้ย ฉันว่ามันมีประตูบานหนึ่งที่น่ากลัวซ่อนอยู่นะ อะไรกัน นี่มันเป็นประตูห้องใต้ดินสุดแลเลยนะเนี่ย บางคนเพิ่งพ่นสีไปเพื่อที่จะไม่อยากให้นักท่องเที่ยวเข้ามานะ นายก็อย่ากังวลไปมากเลย แล้วตกลงที่นี่จะเป็นสถานที่ถ่ายคลิป The Ghost ให้เราปะเนี่ย สตีเว่น นายอย่าลืมเอากล้องมาด้วยนะพรุ่งนี้ แล้วฉันจะอัดคลิป ให้พี่แจ็คได้ดูกันเลยทีเดียว ฉันต้องรู้ว่ามันมีอะไรอยู่ในห้องใต้ดิน และแล้วฉันก็ฝัน เออ ที่นี่ที่ไหนเนี่ย ที่ไหนคือที่นี่ แล้วฉันมาที่นี่ แล้วใครที่นี่มาที่ไหน อะไรที่นี่อ่ะ โอ้โห ฉันกลับมาที่นี่อีกครั้งหนึ่ง ทั้งๆที่มีตัวหนังสือบอกแล้วแท้ๆว่าอย่าเข้าไป แต่ฉันก็ต้องเข้าไป เพื่อมันจะต้องตื่นเต้นน่ากลัวและสยองขวัญ ประตูนี้ก็เปิดอ้าต้อนรับฉัน แล้วทันใดนั้นเองก็ บางทีมันอาจจะไม่ใช่ความคิดที่ดีมากนัก เอ้ย ใคร ใครอยู่ข้างหลังเมื่อกี้ โอ้ ฉันตื่นเต้นเลย บางทีฉันต้อง พกอาวุธไปด้วย ฉันจะรู้สึกปลอดภัยมากกว่าถ้ามีมีดเล่มนี้ไปด้วย เอาละ คืนนี้คือคืนที่เราจะเอาจริงเอาแท้พอไหมสตีเวน มาเรามาถ่ายคลิปให้แจ็คได้ดูกันเถอะแซมแล้วนายล่ะ เออฉัน ฉันก็ไม่แน่ใจว่ะ ฉันก็ฉันฉันพร้อมก็ได้ไหนๆก็มาละ มา มาเรามาถ่ายกันกันเถอะ เยี่ยม ฉันดีใจนะที่นายเอากับพวกเราด้วยตอนนี้เราไปข้างในกันเถอะเพราะว่าผีมันอาจจะรอเราแล้ว โอเคตอนนี้ฉันจะยืนอยู่ตรงนี้แล้วกันนะแล้วก็เปิดวิดีโอ เปิดคลิปตรงนี้แล้วนายก็ไปทำบางอย่างเพื่อที่จะสร้างสถานการณ์ให้ทุกคนเชื่อว่าที่นี่มันมีผีสิงจริงๆหลังจากที่นายได้ยินว่าเออผู้อาศัยแถวนี้ตายแล้วนายก็ทำเสียงดังซะ โอเค งั้นฉันก็จะหาอะไรที่มันทำแล้วมันเสียงดังเคาะตู้เสียงดังไหม ไม่ดังเคาะนี่ไม่เสียงดัง แล้วอะไรที่ทำให้เสียงดังเล่า หรือมีอะไรอ่ะมี อ๋ออันนี้เหล็กเหรอ เอ้ยเคาะท่อโลหะฉันจะฉันจะเคาะท่อโลหะเพื่อสร้างเสียงก็แล้วกันนะโอเคไหมเควิน ใช่ฉันจะเคาะอันนี้ให้มันเสียงดังหนวกหูรำคาญ สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่บ้านร้างที่ถูกทอดทิ้งไว้นานแสนนานมากกว่ายี่สิบปีแล้วนะฮะ และเราก็ได้มาล่าท้าผีกันแถวนี้มีผีของคุณมาร์กาเร็ตหรือว่าลูกชายที่เขาถูกไฟไหม้ที่นี่นะอันที่จริงฉันก็ นั่นแหละครับ อย่างที่คุณเห็นว่าวิญญาณค่อนข้างที่จะไม่พอใจในการที่เรามาถ่ายคลิปให้พี่แจ็คดูในวันนี้ ดังนั้นฉันจะทิ้งมันไว้ที่นี่แล้วกันและพรุ่งนี้ฉันจะกลับมาพยายามสื่อสารกับวิญญาณใหม่ นะจ๊ะ และเราเจอกันในพรุ่งนี้นะจ๊ะฝากกดไลค์ฝาก subscribe ด้วย ดีฉันว่าคืนนี้เป็นคืนแรกที่เราประสบความสำเร็จอย่างยิ่งเลยแหละ มันจริงแล้ววะ นี่เรากำลังโกหกคนดีอยู่นะเนี่ยคนดีแหละคนดู โอเค เราสามารถออกไปข้างนอกได้แล้วล่ะแสดงว่าคืนนี้เราจะต้องมีคนดูมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวอย่างไรก็ตามการที่เรามาที่บ้านพรุ่งนี้ เราก็ต้องมาเวลาเดิม เดี๋ยวฉันจะเตรียมบางอย่างให้พวกนายด้วยละกันนะ เฮ้ยฟังดูดีเดสตีเวน นายเรื่องโง่ๆทำไมนายฉลาดจังเลยวะ เออคุณคิดว่าสตีเวนจะเตรียมอะไรมาเหรอวันนี้อ่ะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่เขาอาจจะอยากได้ special effect เหมือนไมเคิลเบย์หรือเปล่า เออแล้วคุณคิดว่าคนดูคลิปเรามันเยอะขนาดไหนล่ะ ฉันก็ไม่รู้ว่ะ คงไม่เยอะหรอกมั้งเพราะเราโกหกไงไม่พวกเราได้กี่คนเหรอ เฮ้ยนายจะไปรู้อะไรวะ วันเดียวได้ตั้ง สามพัน คนเราทำเงินจากสิ่งนี้ได้มากมายโอ้โหอย่างไรก็ตามอย่าให้สตีเวนรอเราเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่า สตีเวน นายอยู่ที่ไหน เออดูเหมือนว่านาย จะยังไม่อยู่ที่นี่ใช่ไหมสตีเวนคุยกับใคร เออถ้าเกิดมันเป็นสิ่งที่เขาเลวร้ายละ อะไรเลวร้ายละ น่ะมันน่าจะไปที่ไหนสักที่แน่นอนอ่ะสตีเวนมันน่าจะเบี้ยวนัดเราอ่ะ มันไม่น่าจะมาก่อนเราหรอกนะใช่ เรามาดูกันดีกว่าว่าสตีเวนเนี่ยมันจะซ่อนเราที่ไหนแน่เนาะ เดี๋ยวมันเรามาดูห้องแรกกันก่อน เป็นไง เราก็ไม่เห็นใช่ไหมล่ะ แล้วอีกห้องหนึ่งล่ะ เนี่ยห้องนี้ก็ไม่เห็นเนี่ย ยังไม่ดูเลยอยู่ในในหลังกล่องแล้ว ไม่มีว่ะ ไม่มีเควินมันไม่มีเลยหรือว่า อย่าบอกนะว่า สตีเวนมันเข้าไปอยู่ในห้องนั้นจริงๆอ่ะ ฉันก็ไม่แน่ใจแล้วนะแต่ทางเดียวที่เราจะรู้ได้ก็คือ เราต้องเข้าไป ใช่นายก็คิดเหมือนฉันใช่ไหม ใช่ถ้านายอยากรู้อ่ะมันเป็นสิ่งเดียวที่นายจะต้องรู้ก็คือนายต้องลงไปยังไงล่ะ สตีเวน นายอยู่นั่นหรือเปล่า สตีเวน นายออกมาจากที่นี่ซะฉันไม่อยากเล่นแล้วเว้ยเสียเวลาถ่ายคลิปให้พี่แจ็ค บิลลี่ฉันไม่ชอบสิ่งนี้เลยอ่ะ เราออกจากที่นี่แล้วโทรหาตำรวจกันดีกว่าไหม ไม่ล่ะแซม เราจะหาเขาให้เจอ ไหนๆเราก็ลงมาข้างล่างแล้วบางทีมันอาจจะอยู่แถวนี้ก็เป็นได้นะ เอาล่ะ สตีเวน สตีเวน อยู่ไหนออกมาสิ ออกมาอยู่ลายลายกล่องใต้หลังกล่องหรือเปล่าไม่มีเฮ้ย ทุกคน หูฟังของสตีเวน หูฟังอันนี้มันเป็นของสตีเวนนี่ ใช่ฉันจำมันได้มันมีขี้เกลืออยู่เออ ฉันปวดหัวจังเลย ฉันปวดหัวมากเฮ้ยบิบิลี่ มันเกิดอะไรขึ้น นายไปอยู่ตรงนั้นได้ยังไง โอ้ตอนนี้พวกนายตื่นกันแล้วล่ะ อย่ากังวลไปเลย เขายังไม่สามารถได้ยินนายพูดได้หรอก เฮ้ย นายเป็นใครเพื่อนไอ้จับที่นี่ จิบจับที่นี่เลยวะ ให้ฉันแนะนำตัวอีกไหมล่ะแซม ฉันไง โอ้ย ฉันเควินตอนนี้นายจำฉันได้หรือยังล่ะ เควิน เควินเหรอ ใช่ฉันนี่แหละคือเควิน ฉันต้องขออภัยในสิ่งที่ฉันทำตอนนี้นะแซม บิลลี่มีธุระกับฉันที่ยังสะสางกันไม่เสร็จ และฉันก็ไม่อยากให้นายมาขวางทางฉันได้ ไม่ว่ายังไงก็ตาม ฉันอยากปลุกเพื่อนของเรามาคุยกันสักเล็กน้อยถึงปานกลาง เออ เกิดเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เดี๋ยวก่อน เควิน นายยังไม่ตายเหรอ ทำไมฉันต้องถูกมัดไว้ ฉันคิดว่านายตายท่ามกลางตอนไฟไหม้ครั้งนั้นแล้วอ่ะ ฉันไม่อยู่ในบ้านตรงนั้นพอดี เผอิญว่าฉันต้องเดินกลับบ้านนะนะ ยังไงก็ตามแม่ของฉันก็ตายอยู่ในบ้านหลังนี้อยู่ดีเพราะเธอไม่สามารถออกมาได้ และนี่คือรูปที่ เหลือ ไว้ทั้งหมด เดี๋ยวนะ เรามีบางอย่างที่ต้องพูดกันนะอะไร นายจำได้ไหมว่านายได้เผาบ้านฉันอะไร นายไม่มีหลักฐานสักหน่อยว่าฉันทำอย่างนั้น ฉันไม่ชอบคนโกหกเลยบิลลี่ นี่ไง นายจำมันได้หรือเปล่า ฉันเจอมันข้างนอกบ้านในวันที่ไฟไหม้บ้านฉันแต่ฉัน ฉัน ไม่ต้องพูดอะไรเลย นายต้องหุบปากเลยบ่ต้องเว้า ไม่มีอะไรที่นายจะพูดเพื่อที่จะให้สิ่งที่เกิดขึ้นมันย้อนกลับมาได้ แต่ฉันไม่เคยตั้งใจให้มันเกิดขึ้นเลย มันไม่สำคัญหรอกว่าใครอยู่หลังพวงมาลัยไม่ใช่ นายได้ทำลายชีวิตของฉันไปแล้ว และนายไม่สามารถช่วยชีวิตแม่ฉัน ฉันรีบไปช่วยเธอแต่ด้วยความร้อนที่มันมากมาย มันได้เผาครึ่งซีกหน้าของฉัน เธอเป็นคนเดียวที่ทำให้ฉันมีชีวิตอยู่ นายได้เอาความตายนั้นมอบให้กับเธอ ดังนั้นฉันจึงใช้เวลา ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาอาศัยอยู่ชั้นใต้ดินนี้ เพื่อตามหานายและแก้แค้น ในที่สุดมันก็ได้ผลยังไงล่ะ นายก็โง่พอที่จะพาตัวเองเข้ามาอยู่ในที่ที่ไม่ควรมาแต่ทีแรก แล้วนายจะทำอะไรกับฉัน นายก็จะต้องพบจุดจบเดียวกันกับแม่ของฉันยังไงล่ะ เควิน คุณต้องมาเกี่ยวอะไรกับเรื่องนี้นายนายนายอยากจะฆ่าเราจริงๆเหรอ ฉันคิดเรื่องนี้มา ยี่สิบ ปีแล้วนะบิลลี่ นายคิดว่าฉันจะอยากทำมันอยู่ไหมล่ะ ลาก่อนนะบิลลี่ ลาก่อนนะแซม ฉันหวังว่าเราจะต้องไม่มาเจอแบบนี้อีกรอบที่สาม ถ้ามีรอบที่สามก็อย่าให้มีรอบที่สี่ แซมเราต้องออกจากที่นี่ เฮ้ย มีด ฉันมีมีด อือตัด ตัด เออรีบตัด เออ ฉันหลุดแล้ว แซม พาฉันออกไปจากที่นี่ เอาละเอ้ยเอ้ยเฮ้ย แต่บิลลี่ มัน มัน มันไฟไหม้เยอะมากเลยฉัน ฉัน เออ ฉัน โอเค ไม่เป็นไร ไหนๆก็ไหนๆละ where where is where where ฉันจะช่วยนายแล้วกัน อึบตัด ตัด โอเค ขอบใจมากนะ ตอนนี้เราออกจากที่นี่กันเถอะ และแล้วเราก็ออกจากที่นี่ไปได้ เควิน นายอยากจะปล่อยให้ เขาตายอย่างนั้นจริงๆเหรอ นายไม่อยากสร้างความยุติธรรมให้กับแม่นายเหรอ บางทีการไม่ได้แก้แค้นในคืนนี้ แต่สักวันหนึ่ง นายจะต้องได้รับความยุติธรรมอย่างแน่นอน โอ้โหปล่อยเขาไป ฉันไม่อยากทำร้ายนายอีกแล้ว ออกมาจากที่นี่กันเถอะ ฉันไม่อยากซอยจู้นาย อืม แล้วเขาก็เดินจากไปเหมือนพระเอกเกาหลี ทำไมสิ่งนี้ต้องเกิดขึ้นด้วยอ่ะ เพราะนายเลย เพราะนายเลยบิลลี่ยังมาโทษฉันว่าปล่อยไปได้อีก ฉันไม่สามารถทำร้ายเขาได้เขาเป็นเพื่อนของเรา แล้วนายก็ไปฆ่าแม่เขา เออ เออออกมาจากที่นี่กันเถอะ เอ้า และสุดท้ายเราก็ ตอนจบเรื่องนี้ก็ โอ้โห จากการที่เราโดนกลั่นแกล้งในโรงเรียนกลายเป็นผู้นำแล้วเราก็โอ้โห อันนี้ก็ยังมีชีวิตอยู่เหยื่อของเราก็ได้การยกเว้นโทษอันนี้อีกสตีเวนหายไปไหนก็ไม่รู้ แล้วก็ปฏิเสธเออนี่ไงแล้วก็โอ้ น่ารักทุกคนนะครับคือการแก้แค้นกันไปกันมามันไม่รู้จักจบจากสิ้นสักทีนะ ก็ให้อภัยกันในสิ่งที่สำคัญนะเป็นสิ่งที่ให้ ให้โอกาสคนอ่ะนะ ก็จะประมาณนี้นะครับผมโอ้โหเล่นไปเล่นมาซึมเฉยเลยโอ้ในที่สุดก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับเกมนี้นะบอกเลยว่าเล่นไปเล่นมาโอ้โหดาวเฉยอารมณ์ดาวดาวแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครอยากลองเล่นเกมนี้ก็ประมาณทิ้งชื่อเกมไว้ด้านล่างแล้วนะครับผมนะแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนเลยนะครับที่ดูวิดีโอนี้จนจบนะครับผมโอ้โหตบมือให้ตัวเองหนึ่งครั้งเลยนะครับเอาล่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ